สวัสดีค่ะน้องสมัยนัฐการคอนสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไอเดียค่ะ
น้องไอเดียนัทชาคอนสวรรค์
ค่ะ วันนี้สองสาวจะมาทำอะไรคะ
วันนี้จะมาร้องเพลงอยู่บ้านนะคะ
เพลงอะไรคะ
ฮักอ้ายพ่ายเด้งดึ๋ง
ไปกันเลย
พร้อม
เพลงกำลังฮิตในช่วงนี้นะคะ
ขอเชิญรับชมเอ้ยรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
อ่ะ น้องเดีย
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่สอดจนสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสียน้ำใจจะลองหาอยากเห็นพัดมาพออายมารอ ให้น้ออยู่ข้างเด้งดึง มามามาเตรียมตัวเด้งดึงนะคะทุกคน นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกแต่เรื่องไอมีคู่แล้ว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 แต่ใจแตวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกแต่เรื่องน้องมายืนเจอสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอายเออ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสียน้ำตาแข็งจะรอภาพบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอ ให้น้ออยู่ข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้นี่คูแล้ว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 จนใจแป๋วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยังดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอายเออเออมา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องเดียหายค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้องเดียอยู่นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนไป
อะไรแม่ ออกพรรษาแล้วค่ะลองว่าเป็นหรอจ้า
อ่ะน้องเดีย น้องเดียสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน bye bye ฝากติดตามน้องเดียน้องสมายด้วยนะคะ bye bye ค่ะ ฝากหมอลำน้อยสองสาวด้วยนะคะ bye bye